การที่เรามีบ้านสักหลังคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายในชีวิต และบ้านที่เราถูกใจเพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยคงทำให้เรามีความสุขมากไม่ใช่น้อย แต่บ้านใหม่อาจต้องกลายเป็นฝันร้าย หากมีของแถมเป็นสิ่งที่จ้องจะทำร้ายบ้านของเรา อย่างเช่น
ปลวก
และวันนี้ผมเลยเลือก mfactors ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการกำจัดปลวก และแมลงที่น่ารำคาญโดยเฉพาะด้วยระบบการวางเหยื่อแบบ Sentricon การติดตั้งภายในบ้าน เจ้าหน้าที่จะหาร่องรอยทางเดินของปลวก และทำการติดตั้งกล่อง Sentricon Station พร้อมเหยื่อโดยไม่ทำให้พื้นและผนังบ้านเสียหาย วิธีการทำงานของระบบ Sentricon จะอาศัยการเลียนแบบพฤติกรรมการหาอาหารของปลวก โดยเหยื่อที่ใช้ในการกำจัดปลวกจะมีผลในการยับยั้งการลอกคราบของปลวก ซึ่งเป็นขั้นตอนสำคัญที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของปลวก ส่งผลให้ประชากรของปลวกตายยกรัง อีกทั้งไม่ทำให้พื้นและผนังบ้านเสียหาย ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กและสัตว์เลี้ยง แถมยังไม่มีกลิ่นรบกวนอีกด้วย ทั้งนี้ต้องขอบคุณ mfactors ที่เข้ามาแก้ปัญหาปลวกได้อย่างเชี่ยวชาญ อันดับหนึ่งเรื่องการกำจัดปลวก mfactors รักบ้านใส่ใจคุณ